ทันทีที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นหลังจากดูชื่อที่ขึ้นหลาบอกชัดเจนว่าเป็นใครสินีก็รีบรับสายทันที สวัสดีค่ะนาดาวว่าไงคะ นาฟังจากการบรรยายถึงธุระของเจ้าของสายอยู่สักพักหนึ่งจึงได้ตอบกลับไปว่า หรอคะไม่มีทางอื่นแล้วใช่ไหมคะ นี่นาต้องไปอยู่ที่นั่นอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ นาฟังปลายสายพูดอยู่ครู่หนึ่งจึงวางสายลงพร้อมกับเปิดประตูระเบียงของคอนโดออกไปรับลมชมบรรยากาศยามกลางคืนของเมืองกรุง ที่เธอใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาตลอดในระยะเวลาเกือบสิบปีที่ได้ใช้ชีวิตตามลำพังในเมืองใหญ่แห่งนี้ นับตั้งแต่เริ่มเข้ามหาวิทยาลัยและทำงานต่ออีกสี่ปีจนเธอเริ่มรู้สึกคุ้นชินกับการเป็นสาวชาวกรุงที่เธอเกือบจะลุ่มหลงเสน่ห์ของความเป็นเดิมๆการใช้ชีวิตเดิมๆงานเดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆเพื่อนร่วมงานเดิมๆหรือเธออาจจะโชคดีที่การใช้ชีวิตในที่ทำงานและเพื่อนร่วมงานที่เป็นปกติสุขดีไม่มีปัญหาอะไร ทำให้การที่ต้องรู้ว่าตัวเอง มีเวลาอีกหนึ่งเดือนที่จะต้องเตรียมตัวลาออกจากที่ทำงานเพื่อไปทำภารกิจสำคัญที่เพิ่งได้รับการขอร้องจากน้าดาวของเธอ ความจริงจะเรียกว่าเป็นการขอร้องก็ไม่เชิงเสียทีเดียวควรจะเรียกว่าเป็นการบอกกล่าวให้รับรู้และเตรียมตัวไว้ต่างหาก ทำยังไงได้ล่ะน้าดาวกับน้าเดชของเธออยากไม่มีลูกกันทำไมล่ะ ภาระต่างๆก็เลยตกมาอยู่ที่เธอไงเยนาเอ้ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นความโชคดีหรือไม่กันแน่นะ แล้วที่สำคัญจะบอกเหตุผลการลาออกกับที่ทำงานว่าอย่างไรนี่สิ คือเรื่องที่น่าหนักใจมากกว่า อะไรนะเธอต้องไปดูแลกิจการรีสอร์ทที่เกาะพะงันของน้าดาวเพราะแม่ของน้าเดชชราภาพเนี่ยนะ และทางน้าดาวและน้าเดชก็ต้องไปดูแลท่านน่ะเหรอ จอยเพื่อนสมัยเรียนและเพื่อนร่วมงานของนาพูดอย่างตกใจเมื่อได้รับรู้การบอกเล่าของเพื่อน อืม นารับคำแค่สั้นๆเท่านั้นเองและหันไปให้ความสนใจกับงานที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ โหยแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ เพื่อนของนาทำท่าเหมือนเซ็ง ทำยังไงเธอก็ทำงานของเธอไปสิ ฉันเป็นคนต้องไปอยู่ที่นู่นไม่ใช่เธอ นารู้อยู่แล้วว่าจอยต้องตั้งแง่และแย้งกับการที่เธอต้องไปจากที่นี่เพราะเท่าที่เกิดขึ้นเป็นการทิ้งให้จอยต้องอยู่คนเดียวถึงแม้ว่าจอยเองจะมีแฟนไปแล้วก็ตามแต่ความผูกพันความเป็นเพื่อนระหว่างพวกเขาสองคนนั้นผูกพันกันมาก ยิ่งเป็นจอยด้วยแล้วทั้งรักและติดนามาก เพราะในความรู้สึกของจอยเป็นยิ่งกว่าเพื่อนรัก ตลอดระยะเวลาจอยต้องอาศัยความเป็นผู้ใหญ่ และภาวะการเป็นผู้นำของนาในทุกด้าน เพราะจะว่าไปแล้วถ้าไม่นับเรื่องอายุที่เท่ากันของคนทั้งคู่ ดูเหมือนนาจะโตเป็นผู้ใหญ่กว่าจอยมากในด้านความคิดและการตัดสินใจ ก็รู้ แต่หมายถึงฉันก็เหงาแย่สิ แล้วใครจะช่วยฉันเรื่องงานล่ะ เธอก็รู้ว่าว่าฉันไม่ได้เก่งเหมือนเธออะ แล้วนี่เธอจะบอกกับหัวหน้าว่ายังไงอะฮะ นาหยุดคิดและหันมาทางเพื่อน ถอนหายใจเบาๆ พลางเอนตัวไปพิงเหยียดยาวกับเก้าอี้ทำงาน โดยไม่มีคำตอบให้กับเพื่อนรัก นาเดินลากกระเป๋าขึ้นไปบนเรือลำใหญ่ที่บรรจุคนได้เกือบครึ่งพันคน พร้อมด้วยรถราอีกเป็นเกือบครึ่งร้อยคัน เห็นความใหญ่โตของเรือแล้ว ทำให้เธออดคิดถึงชีวิตสาวออฟฟิศขึ้นมาไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะการที่ณเดชน์ของเธอไม่ใช่ลูกคนเดียว และต้องกลับไปทำหน้าที่ลูกในบั้นปลายชีวิต สุดท้ายของแม่ของณเดชน์ด้วยแล้ว เธอเองคงไม่ต้องทิ้งชีวิตที่กำลังสนุกกับการทำงาน และหน้าที่การงานก็กำลังจะไปได้สวยแบบนี้หรอก จะว่าไปแล้วสีนีเองก็นับถือและชื่นชมการที่ณเดชน์ตัดสินใจกลับไปทำหน้าที่ลูกที่ดีและพึงกระทำ แทนที่จะใช้เงินจ้างพยาบาลหรือคนดูแลมาดูแลปรนนิบัติแม่ของเขากี่คนก็ได้ เพราะด้วยฐานะของเขา แต่ณเดชน์เองก็เลือกที่จะทำให้แม่ของเขารู้สึกอบอุ่นที่สุดในชีวิตสุดท้ายของบั้นปลาย และในฐานะคู่ชีวิตอย่างณดาวก็ต้องตามสามีไปอยู่ดูแลด้วยเป็นสิ่งที่ควรทำแล้ว ทันทีที่ถึงที่หมายทำให้นาเริ่มรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของที่นี่ สถานที่ที่เธอจากไปเป็นระยะเวลาถึงสี่ปีเต็ม รีสอร์ทของณเดชน์พัฒนาและเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวขึ้นมากทั้งคนไทยเองและคนต่างชาติ ขอต้อนรับเจ้าของใหม่ของสกรีนรีสอร์ทจ้าคนสวย เสียงหวานๆของณดาวได้กล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการทันทีที่เรือถึงฝั่ง ทำให้นารีบวิ่งเข้าไปกอดน้าสาวด้วยความคิดถึง พร้อมด้วยน้าเขยที่เอามือมาเขย่าศีรษะเธอเบาๆด้วยความเอ็นดู ไม่ได้อยากเป็นซะหน่อย ถูกมัดมือชกต่างหาก นาพูดออกไปด้วยความรู้สึกในส่วนลึกที่แท้จริง อ้าว เดี๋ยวก็มอบให้เป็นสาธารณประโยชน์ซะเลยนี่ ถ้าไม่มีใครอยากได้ น้าดาวทำท่าเอาจริง ดีเลยค่ะ ไม่เสียดายจริงๆเลยค่ะ สาบาน นาก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน ก่อนที่จะมีกรรมการอย่างณเดชน์มาห้ามทัพ และชวนกันขึ้นรถเพื่อไปยังที่พัก ทั้งน้าดาวและณเดชน์อยู่สอนงานและแนะแนวทางไม่ถึงสัปดาห์ก็ไปกันทันที โดยทั้งคู่บอกย้ำว่าหน้าที่และบทบาทของนาไม่ใช่เป็นเด็กฝึกงานเหมือนครั้งก่อน แต่เธอมาอยู่ในฐานะเจ้าของคนใหม่ เพราะการที่ทั้งคู่ตัดสินทิ้งกิจการนี้ ก็เพื่อไปดูแลแม่ของณเดชน์ที่แก่ชรา ไม่มีกำหนดว่าจะถึงเมื่อไหร่ และดีไม่ดีเมื่อหมดหน้าที่ของความเป็นลูกแล้ว ถึงเวลานั้นพวกเขาอาจจะเบื่อที่จะกลับมาบริหารจัดการที่นี่เสียแล้วก็ได้ นาใช้ชีวิตในการเรียนรู้การบริหารรีสอร์ทอย่างจริงจัง และเริ่มรู้สึกสนุกกับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนี้เสียแล้วจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุ ยี่สิบหก อย่างเธอจะกลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเต็มตัวเสียแล้วในวัยแค่นี้ ในระหว่างที่นากำลังเดินเล่นเที่ยวชมชายหาดในยามอาทิตย์อัสดงที่ให้บรรยากาศแห่งการพักผ่อนอย่างที่ซื้อหาแลกมาด้วยเงินไม่ได้ พลันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธออย่างคนคุ้นเคย นา ใช่นาใช่ไหมเนี่ย นายิ้มให้และกำลังใช้ความคิดว่าบุคคลที่มาทักเธออยู่นี่เป็นเพื่อนสมัยไหน แต่เหมือนจะติดอยู่ที่ปลายปาก เพียงแต่ก็ยังนึกไม่ออกในทันที จำเราไม่ได้เหรอ เราไก่ไง หญิงสาววัยรุ่นราวคราวเดียวกับเธอแนะนำชื่อตัวเอง เพื่อให้เพื่อนสาวได้นึกออก อ๋อ ไก่ นี่เราจำไม่ได้เลย ไก่ดูดีขึ้นมากเลยอะ ขอโทษด้วยนะ ที่เราจำแทบไม่ได้ นาลืมเพื่อนสมัยมัธยมต้นไปเสียสนิท ไก่เพื่อนของเธอคนนี้ย้ายตามพ่อซึ่งเป็นข้าราชการที่ต้องมาอยู่ที่ต่างจังหวัด ไก่เป็นเพื่อนที่ย้ายมาเรียนกลางเทอม และสนิทกับนามากที่สุด เพราะนาเป็นหัวหน้าห้อง และเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนๆทุกคน บังเอิญจริงๆที่เราได้เจอกันที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เราดีใจมากเลยรู้ไหม ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอนาที่นี่ แล้วนี่มาเที่ยวเหรอ เราก็มาเที่ยว พาหลานมาเที่ยว แกสุขภาพไม่ค่อยดีน่ะ หมอแนะนำให้มาสูดอากาศดีๆ บรรยากาศดีๆ ไก่ถามนา และพูดเป็นต่อยหอย เพราะปกติเพื่อนของนาคนนี้ก็เป็นคนช่างพูดอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆ อ๋อ เรามาทำงานน่ะ แล้วนี่พักที่ไหนล่ะ นาไม่รู้จะบอกเพื่อนออกไปยังไงดี ซึ่งความจริงแล้ว นาก็มาทำงานจริงๆนั่นแหละ อ๋อ พี่เขยเรามีบ้านพักอยู่ที่นี่ ไปไป เที่ยวบ้านเรานะ แล้วไก่ก็ลากนาไปเที่ยวบ้านที่มาพักผ่อนกับครอบครัว เมื่อไปถึงไก่แนะนำให้รู้จักกับแม่ของเธอ นาก็ทำความเคารพผู้ใหญ่ ไก่ถามถึงหลานกับแม่ของเธอ แม่ของไก่เลยบอกว่าพ่อของแกพาไปเดินเล่นแถวๆนี้แหละ สักพักก็มีสายโทรเข้ามา นารับสายจึงทราบว่าที่รีสอร์ทมีปัญหานิดหน่อย คงอยู่คุยด้วยนานไม่ได้ ไก่จึงถามว่านาทำงานที่ไหน นาตอบเพื่อนไปว่าทำงานอยู่ที่สกรีนรีสอร์ท ไก่นัดว่าพรุ่งนี้จะพาครอบครัวไปทานมื้อค่ำที่นั่น จะได้นั่งโม้ต่อให้หายคิดถึง แล้วทั้งคู่ก็แลกเบอร์โทรเพื่อติดต่อกัน หลังจากวันนั้นอีกสองวันต่อมา ไก่ก็โทรมานัดว่าเย็นนี้จะมาทานข้าวเย็นที่รีสอร์ทของนา บอกจะพาหลานที่น่ารักมาอวดด้วย ตกตอนเย็นนารอต้อนรับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน พอถึงเวลานัดไก่กับแม่ก็เดินกันมาสองคน พร้อมบอกว่าหลานกับพี่เขยจะตามมาอีกสักพัก ในระหว่างที่ทั้งสามคนนั้นคุยกันอย่างออกรส น่าสังเกตว่ามีผู้ชายลักษณะท่าทางคุ้นตาเหลือเกิน เดินอุ้มเด็กหญิงตุ้ยนุ้ยมาทางนี้ ด้วยอารามตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อแน่ใจว่าผู้ชายที่ว่านั้นคือน้ามิกนั่นเอง อันนั้นไงนา หลานของเรามาแล้ว น่ารักไหมเนี่ยน้องมินกับพี่มิก หลานกับพี่เขยเราเอง นาทำหน้าไม่ถูก ไม่คิดว่าจะมาเจอกับโจทย์เก่า ที่ทำให้เธอต้องตัดสินใจไปจากที่นี่เมื่อสี่ปีก่อน นายิ้มให้เด็กน้อยที่แสนน่ารักจอมตุ้ยนุ้ยหน้าฟัดหน้ากอดจริงๆ เป็นไงบ้าง มาอยู่นานแล้วเหรอ พี่เดชบอกเราว่าหาทางเกษียณก่อนกำหนดได้แล้ว เพราะมีคนเสียสละมาทำงานแทนให้ เขาพูดเหมือนรู้ดีทุกอย่าง จริงสินะ นาลืมไปเสียสนิทว่าเขาเป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งของที่นี่นี่นา อ้าว รู้จักกันมาก่อนเหรอคะเนี่ย ไก่ถาม เพราะสงสัยที่เห็นพี่เขยทักทายเพื่อนเก่าอย่างคนรู้จักกันมาก่อน เพื่อนของไก่เขาเป็นหลานของเพื่อนรุ่นพี่พี่เอง และตอนนี้เพื่อนของไก่คนนี้เป็นถึงเจ้าของรีสอร์ทนี่นะ ไม่ใช่พนักงานธรรมดา อ้าว ไม่บอกกันเลย งั้นก็ใช้อภิสิทธิ์เพื่อนเจ้าของรีสอร์ทกินฟรีได้สิเนี่ย ไก่ได้ทีแกล้งอำเพื่อน จนถูกคุณแม่แอบหยิก เพราะปามลูกสาวที่เล่นจนเสียมารยาท นาได้แต่ยิ้มเจือนๆ เพราะไม่รู้จะพูดอย่างไรดี มันช่างบังเอิญเสียจริงๆ ที่ภรรยาของนามิก จะเป็นพี่สาวของเพื่อนเก่าของเธอนี่เอง ใช่สิ นาลืมไปเสียสนิทว่านามิกเป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งของณเดชน์ และนี่แสดงว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเธอต้องมาอยู่ที่นี่ นาสับสนไปหมด เริ่มรู้สึกว่าที่นี่ไม่ค่อยน่าอยู่น่ารื่นเริงเสียแล้ว ในระหว่างที่นั่งสนทนากัน ระหว่างทานมื้อค่ำ นาสังเกตว่าไม่เห็นภรรยาของเขา หรือพี่สาวของเพื่อนเก่าอย่างไก่เลย แปลกแฮะ ตั้งแต่ที่บ้านพักแล้วหรือว่าพี่สาวของไก่อาจจะติดงานไม่ได้มาด้วยก็อาจเป็นได้ หลังจากที่ร่วมรับประทานอาหารกันในมื้อค่ำนั้นนากับไก่ก็ได้โทรติดต่อคุยกันเรื่อยๆจนรู้ว่าพี่สาวของไก่ได้เสียชีวิตไปหลังจากที่คลอดน้องมิ้นไม่ถึงปีทำให้ไก่กับแม่ของเธอต้องช่วยพี่เขยของเธอเลี้ยงน้องมิ้น และนาเพิ่งรู้มาอีกว่าน้ามิกถอนหุ้นออกไปจากรีสอร์ทแห่งนี้ตั้งหลายปีแล้ว หลังจากที่ได้แต่งงานไปโดยใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่กรุงเทพ และไม่ค่อยได้กลับมาอยู่ที่นี่อีกเลยจนกระทั่งในช่วงนี้ก่อนที่เธอจะมาอยู่ที่นี่ไม่ถึงเดือน คิดแล้วชีวิตของเขานี่ก็น่าสงสารเหมือนกันต้องมาสูญเสียคู่ชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่ม นาลองถามตัวเองว่าเธอยังรู้สึกยังไงกับเขาอยู่อีกก็ได้คำตอบที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ว่าเธอคงรู้สึกเฉยๆกับเขาแล้วมั้งก็มันผ่านมานานแล้วจะยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ได้อย่างไร แต่ก็ช่างเถอะยังไงเขาก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพของเขาแล้ว และเธอเองก็คงยุ่งอยู่กับปัญหาของรีสอร์ทนี่จนไม่มีเวลาใช้หัวใจคิดอะไรอยู่แล้ว นอกจากต้องใช้สมองคิดแก้ปัญหาเรื่องงานอย่างเดียว ไก่ได้เล่าให้นาฟังอีกว่าหลังจากที่พี่สาวของเธอเสียชีวิตไม่ถึงเดือนพี่เขยของเธอก็มีสาวๆมาเสนอตัวมากมายหลายคนแต่พี่เขยของเธอก็ไม่สนเลยทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ให้เวลากับน้องมิ้นดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ทั้งๆที่พี่เขยของเธอเองก็ยังหนุ่ม แถมยังเป็นหนุ่มที่หน้าตาดีบุคลิกดีอีกต่างหากนาฟังไก่พูดถึงพี่เขยอย่างเทิดทูนบูชาและก็อดคิดไม่ได้ว่าไก่เองอาจจะแอบชอบพี่เขยของตัวเองให้แล้วแต่ก็ช่างเถอะถึงยังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของเธออยู่แล้ว และทั้งหมดก็พากันกลับกรุงเทพไปก่อนกลับไก่มาลานาที่รีสอร์ทนาทำความเคารพทั้งนามิกและคุณแม่ของไก่หลังจากที่พวกเขากลับกันไปแล้วนาเองก็รู้สึกเหงาๆไปเหมือนกันเพราะหลายวันมานี่ที่ได้เจอเพื่อนเก่าอย่างไก่ก็ทำให้เธอหายเหงาลงไปได้เยอะ เพราะความคิดถึงงานเก่าเพื่อนร่วมงานเก่าโดยเฉพาะจอยเพื่อนสนิทของเธอ นึกถึงจอยนาก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่านานแล้วนะที่ไม่ได้อัปเดตชีวิตการเริ่มงานใหม่ให้เพื่อนรักของเธอฟังเลยคิดได้ดังนั้นก็โทรไปเล่าให้จอยฟังถึงการที่เธอได้เจอกับเพื่อนเก่าอย่างไก่เพื่อนสมัยเรียนม.ต้นและอย่างบังเอิญได้เจอกับน้ามิกคนที่เธอเองแอบชอบแอบรักเมื่อสมัยเพิ่งเรียนจบใหม่ๆที่เคยเล่าให้จอยฟังเพราะนากับจอยต่างไม่มีความลับแก่กันและที่สำคัญบังเอิญกว่านั้นก็คือน้ามิกเป็นพี่เขยของไก่เพื่อนเก่าของเธอเองและตอนนี้เขาก็ได้กลายเป็นพ่อม่ายลูกหนึ่งที่ทรงเสน่ห์เพราะภรรยาของเขาได้เสียชีวิตไปเมื่อเกือบสองปีก่อน ว้าวเนี่ยพรหมลิขิตหรือเปล่าเนี่ยฉันว่ามันต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ๆเลยที่นางเอกอ่ะจะได้กลับมาพบกับพระเอกซึ่งเป็นรักแรกของนางเอกอีกครั้งตอนที่พระเอกกลายเป็นพ่อม่ายทรงเสน่ห์ไร้ซึ่งพันธะใดๆจอยแกล้งกระเซาเพื่อนตามประสาสาวๆที่เมาท์มอยกัน บ้าฉันไม่ได้คิดอะไรกับนามิกแล้วอย่ะ จริงดิ ต่อให้เขาเป็นฝ่ายคิดก่อน ก็ไม่คิดจริงดิ จอยยังคงแหย่เพื่อนต่อ เออจริงฉันเองก็มีศักดิ์ศรีของฉันเหมือนกันนะ นาไม่แน่ใจว่าเธอย้ำบอกกับจอยหรือย้ำบอกกับตัวเองกันแน่ ว้าวฉันชักจะอยากเห็นหน้านามิกของเธอแล้วสิว่าจะหล่อและดูดีขนาดไหนถึงทำให้เพื่อนรักคนสวยของฉันตกหลุมรักได้และไม่คิดที่จะรับรักหนุ่มคนไหนอีกเลยอ่ะ สักพักนาได้ยินเสียงตีแขนดังเปรี้ยแล้วตามมาด้วยเสียงจุจุเบาๆนาเองก็พอเดาเหตุการณ์ได้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะเธอรู้ดีว่าจอยไม่ได้อยู่คนเดียว เออแค่นี้นะ ตามสบายไม่กวนแล้วเดี๋ยวในแมนแฟนแกจะแอบด่าฉันในใจที่ชวนแกคุยอยู่ได้ไม่ยอมวางสักที แล้วนาก็วางสายไป อีกไม่ถึงเดือนต่อมานามิก็กลับมายังเกาะแห่งนี้อีกแต่คราวนี้เขามากันแค่สองคนพ่อลูกไม่มีไก่กับคุณแม่ของไก่มาด้วยนาเองก็แปลกใจแต่ก็ไม่กล้าถามเขา ได้แต่คิดว่าเขาคงรู้สึกอึดอัดกับการที่มีน้องภรรยากับแม่ภรรยามาคอยควบคุมมั้ง หากเขาคิดที่จะมาหาความสุขตามประสาชายโสดบ้างก็คงไม่แปลกอะไรแล้วไก่ก็ได้โทรมาหาเธอพูดด้วยน้ำเสียงขาดขาดเหมือนไม่พอใจอะไรเธอหรือเปล่า ถามประมาณว่าพี่เขยของเธอได้ไปพักที่บ้านของเขาหรือรีสอร์ทของนา ซึ่งเธอก็ตอบกลับไปว่าน่าจะเป็นบ้านพักของเขามั้งเพราะเขาก็ไม่ได้มาพักที่รีสอร์ทนาถามว่าไก่ มีอะไรหรอ แต่ไก่เองก็เหมือนไม่อยากตอบ นาก็ได้แต่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเริ่มชักจะแปลกๆกับคำถามและน้ำเสียงของไก่ แล้วเธอไปเกี่ยวอะไรด้วยเธอเองก็ไม่อยากคิด ให้มีเรื่องปวดหัวเพิ่ม จึงปล่อยวางไม่สนใจกับเรื่องไร้สาระนี้ แต่หลังจากนั้นเธอเองก็เริ่มสังเกตว่านามิกเริ่มมาที่นี่บ่อยขึ้นจนเกือบจะทุกวันจนสุดท้ายแล้วนาก็เป็นฝ่ายทนไม่ไหวถามเขาไปตรงๆว่าคิดอะไรกับเธอหรือเปล่าแต่เขาเองก็แกล้งทำเป็นตอบกลับไปว่าเขากำลังตกงานและอยากจะมาหางานทำ ไม่ทราบว่าจะยินดีรับพ่อม่ายแถมลูกติดไว้พิจารณาสักตำแหน่งหรือเปล่า เอาแล้วสินาเอ้ย แล้วนี่จะตอบกลับไปว่ายังไงล่ะเนี่ย จบฝันในวันเก่าจึงมาเล่าในวันนี้คอยฝันในวันที่หวังจะมีสิ่งที่คอยเกาะน้อยที่คอยฝันเพียงผ่านผันวันเรียงร้อยรอรักเฝ้ารอคอยใจดวงน้อยคอยดวงจันทร์ วัยฝันที่ผันไปอาจสดใจหรือโศกสันโศกเศร้าเคล้าคลึงกันล่วงเลยวันที่ฝันใฝ่ ไม่มีใครร่วงรู้สิ่งที่อยู่ซ่อนในใจ หลบเร้นซ่อนภายในหากเขาไม่คายออกมา ต้องเอ่ยเผยความบอกจึงไม่ชอกช้ำอุราเปิดเผยเอ่ยวาจาจึงจบฝันในวันที่คอย